นี่ก็คือ Montenvers นะคะ ซึ่งเป็นธารน้ำแข็งค่ะ Mer de Glace นะคะ สิ่งที่จะพามาดูในวันนี้ก็คือปัญหา climate change หรือสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงมันส่งผลอย่างมากเลยนะคะ ตัวอย่างที่ได้รับผลกระทบอย่างมากเลยก็คือบรรดายอดเขาต่างๆเทือกเขาแอลป์นะคะ อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ใน Montenvers เนี่ยนะคะเดี๋ยวเขาจะทำแบบเหมือนเป็นป้ายติดไว้เลยเนาะว่า climate change เนี่ยมันส่งผลยังไงนะคะ ในปี 1820 ตรงเส้นตรงเนี้ยค่ะ แถบเนี้ยค่ะ อันนี้คือธารน้ำแข็งมาถึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าพอปี 1920 เนี่ย มันหายไปถึงตรงนี้เลย มันหายไปเยอะเลยนะคะ แล้ว 2020 เนี่ย <laughs> มันลงไปถึงข้างล่างเลยอะ่ะ หมายถึงว่าธารน้ำแข็งมันไม่เหลือแล้วอะค่ะ เนี่ยมันกลายเป็นต้นไม้ไปหมดแล้วอะธารน้ำแข็งจริงๆมันต้อง cover เยอะใช่ไหมคะ ปรากฏว่าพอเจอภาวะโลกร้อนเนี่ย อันนี้ก็คือผลกระทบแบบที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตเลยที่อยู่บริเวณนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์นะคะ หรือว่าพืชพันธุ์หรืออะไรต่างๆ นานาค่ะ
บริเวณนี้มีชื่อเรียกว่า La Mer de Glace นะคะ Glace แปลว่าน้ำแข็ง Mer แปลว่าทะเล ที่นี่หมายถึงทะเลน้ำแข็งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ น้ำแข็งเต็มไปหมดเลย แม้ว่าเริ่มละลายไปบ้างแล้วก็ตามนะคะ นี่ก็คือป้ายค่ะ Montenvers Mer de Glace ที่ความสูง 1,913 เมตร หรือว่า 6,276 ฟุตค่ะ เป็นทิวทัศน์ที่ดูแล้วตื่นตาตื่นใจมากเลย
There are people doing rock ice climbing.
อ๋อ ice climbing
There is a base camp,
ตรงนี้ค่ะ
and they are trying to. They will be ready very soon to climb the ice, not the rocks.
อื ม
So it's very special.
ค่ะ
And this one is a very mythic summit
Summit อันนี้เป็นยอดเขา
called the Dru, and you can climb it from down the rock to up the rock. And because of the climate change, you see the gray, light gray parts
อ่าฮะ
is because the rock was divided and fell down.
โอ
It was a very big noise and very dangerous because of the climate
้ ค่ะ ค่ะ
also.
ค่ะ คือเนี่ยแหละคือ climate change เนี่ยแหละนะคะ ไอ้ตรงเนี้ยยอดเขาที่เราเรียกว่าเรอดรูเนี่ย ตอนนี้มันสีเทาแล้ว แล้วก็หินแตกด้วยนะคะ เพราะว่าหิมะมันละลาย ธารน้ำแข็งมันละลาย แล้วก็หินเนี่ยมันหล่นลงมา มันก็เลยจะเห็นเป็นสีเทา ไม่จริงๆต้องเป็นสีขาวหมดเลย
Montenvers Mer de Glace เป็นจุด stop ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว Chamonix Mont-Blanc ค่ะ เราต้องขึ้นรถไฟมาประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งข้างบนนี้นะคะก็มีร้านอาหารร้านคาเฟ่ที่เราสามารถจิบกาแฟจิบไวน์ชมวิว